การแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกวันนี้นะคะ ระหว่างไทยกับสหรัฐต้องบอกว่าหญิงว่าทุกคนเราเจอทีมที่หนักสุด เรียกว่าแทบจะหนักสุดของโลกเลยนะ เพราะว่าสหรัฐอันดับ 2 ของโลก และหนักสุดในกลุ่ม C ก็ถือว่าสนุกนะ คือสาวไทยเล่นด้วยความสนุกนะทุกคนคือสาวไทยยิ้มแย้มแจ่มใส แต่วันนี้เกมบุกแอดว่าทำได้ดีนะคะ โดยตั้งแต่เซตแรกเลยก็ ส่งเซตเตอร์ลงมานะอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์นุสราวณิพักษ์แล้ววันนี้ก็ได้ส่งวิภาวีสีทองรวมกับโมเมธนชาสุขสดลงมาด้วย เพราะวันนี้ถ้าเรียกจริงๆก็ไม่มีอะไรจะเสียคือเล่นให้มันสนุกกับสหรัฐหวังไหมก็หวังแหละแต่ว่าเราจะทีมที่หนักจริงๆก็ดูด้วยความสนุกแล้วก็ความเข้าใจแค่นั้นก็พอเพราะว่าหน้าบล็อกของเขาใหญ่จริงๆไม่ว่าจะเป็นออฟโบกูทอมสันโอ้โหรวมไปถึงหัวเสานะคะอย่างจอร์แดนลาสันหรือโรบินสันโอ้โหคือก็จุกๆอ่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเรื่องการเสิร์ฟก็พอๆทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นสาวสหรัฐกับสาวไทยเสิร์ฟก็เสียพอๆกันทั้งคู่เลยคือเกมบุกเรามีนะมีเลยอะแต่ว่าเขาบล็อก บล็อกหนักบล็อกใหญ่ผู้เล่นบล็อกสูง200กว่าทุกคนคือแทบจะจับบล็อกเราได้ทุกตำแหน่งเลยแม้แต่บอลเร็วที่คำว่าบอลเร็วอะไทยก็คือตีและก็ติดบล็อกเขาหมดเลยคือเขาจับทางเราได้หมดและที่สำคัญพอเขาตัวสูงกว่าเราปุ๊บโอ้โหการตบของเขาก็ง่ายกว่าเราเยอะคือถ้าถามว่าเราตีอัดใส่บล็อกแล้วได้ไหมก็เหมือนจะไม่ได้ทุกคนนึกออกป่ะเพราะว่าบล็อกเขาก็แน่นจริงๆตีเท่าไหร่ก็โดนบล็อกตีอัดใส่บล็อกก็มาจมที่ฝั่งเราส่วนทางฝั่งสหรัฐตีอัดใส่บล็อกเราได้ <laughs> เข้าใจ feel ไหมเหมือนเขาพลังการตีเขาเยอะอะและแถมเขาก็บล็อกได้อีก ก็ยกให้นะเรื่องนี้อันดับ2ของโลกแล้ววันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคือสหรัฐเน้นหยอดเราเหมือนกันนะแล้วทุกคนก็รู้ว่าสาวไทยนี่ก็ ก็จะมีบ่อให้สหรัฐเสมอเลยนะแล้วสิ่งนี้รู้สึกนะรู้สึกว่าเกมบุกของสหรัฐวันนี้แต่ละคนดูตีไม่ค่อยสุดนะคือหมายถึงว่าขนาดตีไม่สุดอะแต่ก็ยัง90กิโลเมตรหมดนะคือรู้ว่ายังตีได้อีกอะทุกคนนึกออกไหมเห็นเลยว่าสหรัฐตีเหมือนข้อมือวงแขนไม่ค่อยกว้างอะไรเท่าไหร่ แต่หนักจนไทยล้มทางโค้ชด่วนดนัยศิวัชรเมธกุลก็ได้เน้นย้ำการรับบอลแรกของสหรัฐนะคะเพราะว่าเขาก็เสิร์ฟตัดเกมรุกเราได้คือเกมเสิร์ฟเขาก็หนักจริงๆถ้ารับบอลแรกเข้ามือเซตพรพรรณเกิดปราชญ์ก็จ่ายได้ดีตามใจชอบคือจ่ายได้แบบสวยๆอ่ะเราก็จะมีโอกาสเล่นบอลสูตรได้เยอะขึ้นสาวไทยพอเล่นบอลสูตรอย่างที่บอกบอลสูตรอ่ะ หลายประเทศจับเราไม่ได้จริงๆนะวันนี้ใครก็รับลูกตบของจอร์แดนทอมสันไม่ได้ <laughs> หนักหน่วงมหากาฬของจริงในช่วงท้ายเซตที่3นะคะก็ได้เอาตัวนุสราต้อมคำลงมาค่ะแทนพรพรรณเกิดปราชญ์คือวันนี้สาวไทยทางโค้ชด่วนนี่คือก็ลองหมดเลยนะคะเพราะว่า ก็เล่นไปอ่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วเล่นกับทีมยักษ์ขนาดนี้คือสาวไทยนะทุกคนโอ้โหวันนี้ช่วยกันทั่วสนามเลยนะพูดได้เลยว่าทนมากอึดมากนะคะสู้มากสำหรับการแข่งขันกับสหรัฐวันนี้บอลตบรอบแรกติดบล็อกโอ้โหพรพรรณเกิดปราชญ์ก็ย้ายมาเส้น3เมตรลูก3เมตรก็ติดบล็อกอีกคือแต่เห็นเลยว่าสาวไทยสู้กันหนักจริงๆวันนี้นะคะสนุกและเซตที่2นะคะสาวไทยก็แพ้ให้สหรัฐอเมริกาค่ะด้วยสกอร์25-16นะอย่างที่บอก มันแข่งด้วยความแบบทุกคนต้องสู้ต้องช่วยกันทั้งสนามเท่านั้นเลยนะสำหรับแมตช์นี้ที่ไทยเจอสหรัฐเราก็จะเห็นเลยว่าสหรัฐเป็นทีมที่อย่างที่แอดบอกบึกอึดทนคือเหมือนยักษ์ใหญ่อะในช่วงต้นเซตที่3ก็สลับกันคู่ขี้สูสีนะช่วงต้นเซตนี่คือแบบมีช่วงที่ไทยนำด้วยนะคะแต่ก็กลับมาเสมอกันแบบ 7-8 8-8 9-9 อย่างเงี้ยคือสหรัฐเกมบุกนี่แทบไม่ผิดพลาดเลยนะคะจะผิดพลาดแค่เกมเสิร์ฟเท่านั้นนะโดยเฉพาะจอร์แดนทอมสันนะขึ้นเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์การตีเป็นแต้มนี่แทบจะ 99% เลยนะพอในช่วงกลางเซตนะคะสหรัฐก็เริ่มตีห่างเราไปเรื่อยๆและสุดท้ายนะคะสหรัฐก็ชนะไทยในเซตที่3ด้วยสกอร์ 25-18 นะการแข่งขันนัดที่2ของสาวไทยนะคะไทยเจอสหรัฐก็แพ้ไป3เซตรวดนะคะนัดแรกเราเจอเยอรมนีก็แพ้เยอรมนีไป3เซตรวดเหมือนกันวันนี้ต้องบอกว่าสหรัฐก็เป็นทีมที่อึดบึกทนตั้งแต่แอดพูดมาตลอดนะคะเสิร์ฟตัดเกมรุกเราดีมากเกมบล็อกเราดีมากแล้วก็เกมรับก็เหนียวอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะนะ สหรัฐก็เล่นบอลเร็วเล่นบอลเร็วเปอร์เซ็นต์เล่นบอลเร็วคือมากกว่าหัวเสาด้วยซ้ำเหมือนกับเยอรมนีเลยดังนั้นถ้าดูแล้วทุกคนดูดิทีมฝั่งนั้นอ่ะเหมือนจะรู้จุดแล้วว่าบอลเร็วสามารถทำแต้มเวลาเล่นกับไทยได้มากที่สุดพละกำลังของสหรัฐในวันนี้ก็คือก็เหมือนยักษ์อะทุกคนเหมือนยักษ์จริงๆคือคล่องแคล่วว่องไวถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่มากแต่ล้มไปแล้วลุกขึ้นไวมากและตบไวมากเทคนิคเกมบุกของสหรัฐคือดีไม่ว่าจะเป็นเกมบุกหัวเสา3เมตรหรือแม้แต่บอลแก้เท่าไหร่มือเซตจ่ายไปหัวเสาหรือ3เมตรอะไรก็ตีเป็นแต้มก็ทุกคนอันดับ2ของโลกอ่ะก็ยอมเขาละกันแต่ถือว่าวันนี้สาวไทยเล่นได้แบบโอ้ทั่วสนามเลยทุกคนช่วยกันเป็นทีมเวิร์กอึดบึกทนเหมือนกันคือไทยสู้อะตัวเล็กแต่แบบเห็นเลยว่าสู้สหรัฐมากๆเกมวันนี้ก็สนุกค่ะเป็นไปตามมาตรฐานของสาวไทยละกันเพราะว่าแข่งกับทีมระดับโลกใหญ่ๆแบบนี้หนักแบบนี้ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วแล้ววันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะพัก1วันนะและจะไปแข่งอีกทีวันอังคารนะคะทุกคนใครได้ดูแมตช์ไทยกับสหรัฐบ้างรู้สึกอย่างไร เห็นไหมคะ ทีมระดับใหญ่ๆ คือโอ้โหคะแนนเขาจะแบบค่อนข้างห่างประมาณนี้ทุกคนสาวไทยก็ทำคะแนนไม่ถึงเลข 20 ทั้ง 3 เซตเลยนะคะ เซตแรก 13 เซตที่ 2 16 และเซตที่ 3 18 ค่ะ นี่เลยค่ะ ความเป็นสหรัฐของจริง สู้กันต่อไปลุยกันต่อไปค่ะ เกมอีกตั้งหลายแมตช์นะ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวไทยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไทยเจอกับสหรัฐใครดูรู้สึกอย่างไรบ้าง สาวไทยวันนี้แพ้ให้กับสหรัฐเป็นอย่างไร ฉายหนังซ้ำเหมือนนัดที่เจอเยอรมนีไหม เขาเล่นบอลเร็วกับเราเหมือนเยอรมนีเลยนะแอดว่าบอลแรกวันนี้สาวไทยก็อาจจะรับไม่ค่อยดี เพราะเกมบอลเสิร์ฟของสหรัฐก็ดีจริงๆ ตัดเกมรุกเราได้จริงๆนะคะอ่ะเล่าสู่กันฟังถึงแมตช์วันนี้หน่อยไทยกับสหรัฐเป็นอย่างไรฟอร์มของแต่ละทีมเป็นอย่างไรบ้างเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะในการลุยศึกโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะคะ วันพรุ่งนี้วันจันทร์พัก1วันนะจะเจอกันอีกทีวันอังคารนะคะติดตามช่องแอดไวจะได้ทันข่าวทันเหตุการณ์ทุกสถานการณ์เลยค่ะ